เอาเหตุล่ามาเร็วอีกแล้วนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องเรียกได้ว่ามีอีกหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
หนึ่งเหตุการณ์สำคัญอีกแล้วนะครับ ในวันนี้มีโอกาสได้พ้อกับน้องสาว แต่มื้อนี้บ่ได้มาผู้เดียวแล้ว คุณแม่มาด้วยแล้ว
<laughs>
มาด้วยไม่พอนะครับ วันนี้มาสร้างคอนเทนต์ <laughs>
มาสร้างตำนานค่ะ
มาสร้างตำนานค่ะ
มาสร้างตำนาน เป็นจั่งใดคุณแม่มื้อนี้เกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นเห็นมีอัปเดต Facebook ด้วยพี่น้องแบบตกใจกันหมดเลยเป็นหยังแอ้มชลธิชา เอ้า คุณแม่เล่าให้ฟังดู
เขาเขามาจูบตูด <laughs> เขามาจูบ
ฮะ
ชนท้ายรถ
ชนท้ายค่ะ เบรกไม่ทัน
อืม
มันมีรถปาดหน้า มันมีรถคันนึงมาปาดหน้าเสร็จปุ๊บรถเราเบรกแล้วตัวเบรกอัตโนมัติอะค่ะ
<chuckles> ครับ
มันเบรกจึ๊กให้เราเลย
อา
แต่คันท้ายน่ะเหมือนเขาจี้ตูดเราเกินไปอะแล้วเขาเบรกไม่ทันเขาก็หักออกนิดหน่อยแต่มันก็มา
ชน
ชนท้ายเรา
ชนท้าย
เสียหายนิดหน่อยแต่ว่าของเขาอะเยอะ
โอ้ ของเขาเป็นเยอะ
เพราะว่าเขารถเก๋งรถคันมันเล็กอะค่ะ แล้วเขาชนเข้าตรงมุมรถเราพอดี
อืม ตรงเหลี่ยมมันพอดีเนาะ
แมนค่ะ <laughs> เขาเป็นไรแต่ของเขาแตกแตกนิดหน่อยค่ะ
เขาก็เลยเป็นลายจ้อย ใช่
ใช่
เพราะว่ามื้อนี้นี่เห็นคิวน้องแอ้มมาใส่เสียงอยู่ห้องอัดอยู่ ก็เห็นลงเวลาไว้ก็เลยว่า เอ้า แอ้มไปไสน้อวะ เออ พี่ๆเลยอัปเดตมาว่าอ๋อ
กำลังเคลียร์กับประกัน
เออ มีเหตุการณ์นิดหน่อย ก็อย่างที่คุณแม่เล่าไปก็คือขับรถมาเอง มื้อนี้ขับเองบ่หรือมี มีคนขับรถมาให้
มีพ่อบ้านขับรถค่ะ ขับรถให้
อืม
ถ้าเป็นแม่เล็กขับเองนี่สงสัยขาสั่นลงจากรถมาได้
เป็นจั่งใดบัดผู้นั่งมานำเหตุการณ์เป็นจั่งใดนี่ รู้ตัวบ้างไหมนี่ว่าเกิดเหตุอะไรบ้างนี่
ก็ก็นั่งรถก็หลับไปค่ะ แล้วทีนี้ก็แบบมีเสียงดังข้างหลัง ก็น่าจะแบบเกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว ตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะแบบขนาดนี้ค่ะ
อืม
พอลงจากรถไปก็โอ้ก็ตกใจว่าแบบมันมีแบบ ก็แผลเยอะหน่อย
แผลเยอะ
ใช่ค่ะ
ของเขาของเขาอะแผลเยอะ
หมายถึงว่าของเขาแผลรถ
แผลรถไม่ใช่แผลคนเนาะ
ใช่ เขาไม่ไม่ไม่ใช่แผลคนค่ะเพราะว่าคนไม่เจ็บ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บเลย
ใช่ค่ะ
มีเพียงแค่ตกใจนิดหน่อย เป็นไดคุณแม่ เหตุการณ์ครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นรับขวัญครั้งที่เท่าไหร่แล้วนี่
ครั้งที่
อันที่
ครั้งที่
สอง
สอง
สอง <laughs> เอ้า
ครั้งแรกหลับใน
ครั้งแรกหลับใน เที่ยแรกนี่ตอนนั้นขับรถเอง
ขับเองค่ะ
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครั้งแรกในชีวิต
ไปมุกดาหารมาไปกับแอม
อืม อืม
ไปทำธุระเสร็จค่ะ แล้วขากลับน้องบอกว่าแม่เฮาเฮ็ดงานมาเมื่อยๆขับรถสายๆเฮาแน่เฮาอยากนอนก็เลยขับรถประมาณห้าสิบหกสิบเองนะคะ
อา อา
ตัวเองก็รู้แหละว่าง่วงก็ร้องเพลงไปแล้วจึ้งเสร็จ
อือฮึ
ตื่นขึ้นมาอีกที เอ้า มันควันเต็มเลยค่ะ ไม่รู้สึกตัว
ก็คือ จะขับรถช้ากล่อมลูก กล่อมตัวเองด้วย
ใช่ กล่อมตัวเอง <laughs> เจิมใบขับขี่ค่ะ
อื ม
ได้มือ
<chuckles>
ได้สามวัน
ได้วันที่สาม
<chuckles>
ก็เลยเจิมใบขับขี่
โอเค อ้าว เรียกว่าสองครั้งนี้ก็ไม่มีใครเป็นอะไรเนาะ เป็นแต่อุบัติเหตุเขาเรียกว่ารับขวัญเออก็ดีซะว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
เคราะห์เล็กเอามากลบเคราะห์ใหญ่แม่นฟาดเคราะห์ให้มันเบิดซะปีนี้ก็
แม่นฟาดเคราะห์ค่ะ ฟาดเคราะห์ไป
เว้ย อาจจะเป็นบ่แม่นมื้อเพลงดังบ่น้อน้อวะ
<laughs> เพลงแตกแตกร้านก็ได้นะคะ
เออ เพราะว่าเพลงนี้ที่มาใส่เสียงเป็นเพลงอะไร เอาเอา
เอ่อเป็นน่าจะเป็นซิงเกิลใหม่ค่ะ
ซิงเกิลใหม่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ชื่อเพลงว่า
เอ่อชื่อเพลงว่าหนูจำบ่ได้ค่ะ <laughs> แต่ว่าเป็นเป็นเพลงที่มีจังหวะแหน่นิดนึงค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เว้ย มาคราวที่แล้วนี่บอก request ให้ครูสลาแต่งเพลงเร็วให้หน่อยได้เลยเลยเนี่ย เอ้ย
ได้เลยค่ะ
วันนี้เรียกได้ว่าคราวที่แล้วมาอัดเพลง cover แต่วันนี้มาอัดเพลงใหม่จริงๆแล้ว ส่วนจะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันในวันนี้ ปีนี้ confirm แล้วแหละว่าได้ฟังเพลงใหม่แอมแน่นอน
ค่ะ
ใช่ไหม เอาคุณแม่บอกเลขทะเบียนรถเป็นกำลังใจให้พี่น้องทั้งบ้านในมื้อนี้มื้อที่เท่าไหร่ล่ะมื้อนี้ยี่สิบสี่บ่
วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ป้ายทะเบียนรถสี่เก้าหนึ่งแปด
สี่เก้าถึงแปด
สี่เก้าหนึ่งแปด
สี่เก้าหนึ่งแปดค่ะ
กรุณาฟังอีกครั้งหนึ่ง
สี่
สี่เก้า
สี่เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
แปด
เอาผู้ใดโชคดีกะเฮ็ดเอาเด้อ <laughs> อ่ามื้อนี้น้องแอมก็เรียกได้ว่าสละสละซีพเพื่ออ่าฟาดเคราะห์ให้เรียบร้อยแล้ว
แม
ต่อ่ไปใครจะรับโชคก็เอาเอามือตรงเอาไว้เด้อ
นค่ะ ใช
ครับ ข่อบคุณคุณแม่กับน้องแอมนะครับ วันนี้ก็
ค่ะ
มาใส่เสียงเพลงใหม่ดังๆปังๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ